<coughs> ชุดที่สองนะคะ คำสั่งสั่งว่า เขียนเครื่องหมายถูกในช่องว่างพร้อมให้เหตุผล เหตุผลอะไร เขาชั่งอะไรนะคะทออัวถั่วไม่เอกถั่วกออัวนอกวนถั่วกวนนะคะถั่วกวน มาชั่งได้น้ำหนักเท่าไหร่คะ เข็มของมันไปอยู่ที่เลขอะไร อยู่ที่เลขหนึ่งพอดีเลย เพราะฉะนั้น ถั่วกวนอันนี้ก้อนนี้หนักเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม แล้วนำถั่วกวนก้อนนี้ มาปั้นใหม่เป็นแท่งสวยงามเลยนะคะ นะและจะเห็นว่าถั่วก้อนนี้หนักเท่าไหร่ หนักเท่ากับ ไอ้ที่อยู่เครื่องชั่งไหม ฮะมันจะหนักมากกว่าหนึ่งกิโลกรัมหรือหนักเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมหรือหนักน้อยกว่าหนึ่งกิโลกรัม อันนี้คะ เขาได้แบ่งไปไหนไหม เขาได้แบ่งไปให้ใครไหมไม่ได้แบ่งเลยชั่งแล้วก็เอามาปั้นใหม่เลยเนี่ย ชั่งแล้วก็มาปั้นใหม่เลยเพราะฉะนั้นมันจะต้องหนักเท่ากับเท่าไหร่คะ มากกว่าหรือเท่ากับหรือน้อยกว่า มันต้องเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมเท่าเดิม แล้วเอามันมาเปลี่ยนรูปร่างอีกจากเป็นแท่งสวยงามเลยมาปั้นเป็นก้อนๆอ่ามันจะเป็นมากกว่าหนึ่งกิโลหนักหนึ่งมากกว่าหนึ่งกิโลกรัมหรือหนักเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมหรือหนักน้อยกว่าหนึ่งกิโลกรัม นะคะในเมื่อมันเป็นก้อนเดิมนะคะก้อนเดิมนะก้อนเดิมก้อนเดิมเพียงแต่ว่าเปลี่ยนรูปร่างเฉยๆมันก็ย่อมจะหนักเท่ากันเท่าเดิมใช่ไหมคะหนักเท่าเดิมคือเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมเพราะว่ามันเป็นก้อนเดิม มันไม่ได้แบ่งไปไหนเลยนะคะข้อนี้นะ